ุดลาตรีเนาะตัวนี้เป็นนันลาตรีเด็กน้อยกับลาตรีผู้ใหญ่กับเฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละอันนี้จะเป็นเฮาลีดบินปกนะค่ะโอเคลีดปินปกกระโปรงถูกอันนี้อย่างรีดรเรียบเตือห้ากะเฮ็ดห้ากาเลิศจบบเดียวจะรีดเรบเรียบให้เปินรีดปินปกกระโปงุกทุกพื้นห้องหานเหาเนาะปินมันจะรีดปนปกด้สแล้วออกมางาม มา,น,า,าน,น้เราจะเลีดด้านในาย่คนท่ามติกนิกการเลีดเรียบมีแบบอันข้อท้ามเนาะข้อเคล็ดลับนเนาะเคล็ดลับเออไล่คนข้อท้ามเคล็ดลับเลียดเรียบอัน เห็นแนวได้เดยอาจารย์กาสัน่นข้อตอบในคลิปนี้เลยเด้อว,ว่าบมีเคล็ดลับเด้ออันการรีดเรียบนนะมันขึ้นนำมือของแต่ละคนเขาตั้งใจเอาเพียนเอาแล้วมันก็เรียบเอออันคนมาเฮ็ดไม่ไม่นี่เนาะเขาก็จะคิดว่ามีเคล็ดลับนั่นแหละมีพอว่าอันเวานี้บ่แมเป็นวาใไซผู้ที่ท่ามเด้ออธิบายบได้เวาใไซเด้อผู้ที่ท่ามมันมันเข้าเข้าใจผิด ว่ามีเคล็ดลับเออแต่อันนี้เอาประสบการณ์ตอบเลยว่าบ่มีเคล็ดลับถ้าเหายักให้เรียบมือเหาแปงเอาแล้วก็มือเหาก็รีดเอาแบบนี้ว่าตรงๆแล้วผู้บุกเข้าใจเขาบกสิว่าเหาเบาใส่เนาะแต่ว่าความจริงวิสานี้มันวิสาตัวจริงอ่าจังใดกับบ่เท่าผู้ที่มีประสบการณ์ลายน้วอันนี้ข้าพเจ้าเอาประสบการณ์มาซ่อนคือบบมีเด้อเคล็ดลับ แป่งให้เรียบเลยเจ้าอ่าแล้วก็การรีดนี่กับโบเมนว่าเอาไฟแห้งแทแห้งวาเนะเขาต้องสังเกตพื้นผ้าสนิทผ้าแผ่เขาไปพร้อมว่าเขาควรใส่ไฟแห้งซ้ำใด้บางพื้นผ้าไฟแห้งกับโบไดอันนี้เป็นไม้ลาบธรรมดาอันนี้หอบซองเอาเบิง่งเอาเด้อว่า จังลคือว่าเรียบเทเราเฮ็ดแบบดหั่นน่ะก็ค่อยเฮ็ดแบบนี้แหละเด้อแล้วยังอันยังบ่แล้วดยังอีไปลดเบงเบงแท้อีกไดไปลดเบงแท้ตึมไดนี้จะปีนเบงแท้บนี้นะอ่ปีนเบิงแท้อันนี้เห็นบ เบื้องแทนี่อย่างบอด้เลียกเธอได้เห็นบอกดิก็จะมานำนี่เห็นบ้านำเก็บละเอียดอันนี้แมนเคล็ดลับการรีดก <c ười> ันวายักว่ายน,นั้นท่นานอาจ้ะเคล็ดลับก,ก็คือเพียนเอาอก็คือเพียนเอาเคล็ดลับโอเคบปเดี๋ยวเด้อ บนไดที่ว่ามันอันอบกขักบนนีเขาก็ย้ำตึมรีดแล้วแล้วก็แล้วเลยละเด้อบนได้มากวนตึมเด้อเครื่องไหมนี่นะเครื่องไหมนี่โมเมนว่าอันรีดแล้วรีดอีกเด้อเจ้าตอนได้ทีเห่าอันหยิบบนนั้นอันเนาะจะหยิบบนนั้นเห่าจะมารีด แล้วแหละเฮาหยิบเข้าโตแล้วเขาบกวอนอีกเลยมันจะงามโอเคแล้วเนาะเดชกระโปรงอันเวลาน่งมาเนาะอันนี้ทางกลางมันดันหน้าเฮาหยะกีบวันนี้แหละเฮาหยะกีบวันนี้แหละเอ้มันจะอยู่ประมาณนี้แหละมันจะอยู่ประมาณนี้แหละเด้อกระโปรงนี่นะมันจะบานประมาณนี้แหละ เหนือบนดั๋ยแล้วกรบามบนหั่นนี้ตัวยางเนอะลงมาขอบใจสบายดี เสื้องามๆนี่เด็กแคนตุก,กตาสุดละตีของเด็กน้อยเป็นอันขอมน์แค่นตุก,กตาตอนนี้มันตอนนิดอ่ะนะรับขอเสื้อติ่งรับอนี้ขั้นตอนติ่งรับขอเสื้อขอมน์ขอมน์บลน้อยขอมน์ธรรมดา เ,เด็กน้อยนี่คนแลกประจําเป็นต้องปิดเกดเลยเด้อเพราะว่าเด็กน้อยบขคือผู้ใหญ่เนาะเขาเน้นความสบายเด็กน้อยนี่เขาบ่าิเน้นอันความจับหุ่นได้เขาเน้นความสบายแล้วก็จังเอาไปรีดยาวสบายดีคลิปนี้มาอันซ่อนตอนนี้เมนตอนหยิบดูไห เขาก็จะดามจุดสื่อจุดเห็นปะสำคัญจุดจุดนี้กิ้งทึกๆแล้วตามหอยกิ้งเลยมันจะเห็นปะบนต่อกันสื่อกันเปะเห็นบปะจะอยู่ระดับนี้จะพาไปเบิงตอนลีดอันนี้เ็นตอนลีดเดอ้อก็คือจะประมาณนี้พี่ได้ยุมน้อง กันรีดนะเบ่งเดอรอันเครื่องไม้นะรีดพีก,ก่อนเออแล้วปินมารีดเบื้องลับมันเห็นป่แล้วเห็นป่แบบนี้แปลงดีๆใส่กันว่าจะเห็ุเป็นไลฟ์สดแล้วมันมันโดนโพส ตัวซีด้เสื้อพื้นหนึ่งแมนบอกมือหนึ่งบางคนนะเราเห็นยังใดย,ย่างไปย่างมาอย่างอันอื่นหนึ่งเล็บถ่ายธอละขั้นตอนให้เอาสำหรับผู้ที่มีความส้นใจแท้ๆแล้วเขาจะจะยูเบิงเห็นบอไผใสิบรยกักษไร้เข็ดลับเครื่องละเอียด ถ้าผู้ที่มักเท่ๆเด้อเนี่ยเสื้อเด็กน้อยสุดสุดลาตีนี่แล้วเขาก็อันจื่อว้แต่ว่าทุกครั้งค่ะนะรีดให้มันแล้วเลยเด้อเวลาเข้าโตเราว็ว่ได้มานํารีดแล้วได้เห็น่าจะอยู่ระดับนี้โอเค ได้อนาได้นาดได้ได้ส่งได้ทีเสื้อทีงามเป็นเสื้อทีเปะบอมีวิตบอมีความผิดพาดจักอย่างเลยตั้งแต่ตอนแต้มกิ้งตัดแล้วก็หยิบลีดเปะทุกอย่างแล้วเวลาลงมาก็บริแปลง